สวัสดีครับ วันนี้จะพามานั่งร้านกาแฟนะครับ แถวเกษตรนวมินทร์นะครับ ชื่อร้านว่าหมอกคาเฟ่ครับ และที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นบรรยากาศภายนอกร้านหมอกคาเฟ่ครับ ตอนผมไปนะฮะก็จะเป็นเวลาประมาณ 5 โมงกว่าเกือบ 6 โมงแล้วนะครับ ที่ร้านเขาจะปิดประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะ บรรยากาศที่ไปนี่คือแสงดูสิครับ แสงกำลังดีเลย แล้วก็ได้ทันไปตอนที่ร้านกำลังเปิดไฟด้วยนะครับ อันนี้จะได้บรรยากาศจะได้เห็นบรรยากาศตอนที่พระอาทิตย์กำลังตกนะครับ แล้วก็พอตกแล้วเนี่ยทางร้านก็จะเปิดไฟ ใครจะไปแนะนำไปวันธรรมดานะครับ เพราะคิดว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้คนเยอะมากๆ ขนาดผมไปตอนใกล้จะปิดร้านนะครับ ยังมีลูกค้านั่งอยู่เต็มร้านเลยฮะ <laughs> ร้านเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงประมาณ 1 ทุ่มนะครับ แต่ครัวเนี่ยจะปิดก่อน ครัวนี้จะปิดเวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ ก็ยังมีเวลานั่งทานต่อได้นะครับ หรือถ้าใครไปก่อนร้านเปิดนะครับ ก็สามารถเดินมาถ่ายรูปได้ก่อนนะฮะ